กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเอง หายไปไหนคนหนึ่งเนี่ยเพื่อนฉัน เฮ้ยนายมาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เขาแค่เป็นคนที่อายในตัวเอง
นายทำอะไรอยู่หลังเสานั่นเพื่อนเลย
เรานี่ไงคนแซ่บ
ไม่เป็นไรเรามาทักทายสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมผมนายศิวัฒน์ชัยเดียว จากแผนกอิเล็กทรอนิกส์จากวิทยาลัยเทคนิคลำปางผมอยู่กลุ่มสองเลขที่สิบสี่นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์ สุภมา อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ เลขที่ สิบหก
พวกเราเนี่ยเป็นชั้นปวชหนึ่งครับผม นี้นะครับวันนี้พวกเราจะทั้งสองคนเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสอนสอนอะไรนะเพื่อนผมลืม
วันนี้เราจะมาสอนการเช็คสายไฟและการหาค่าตัวต้านทานจากการวัด
จุดประสงค์ในการเช็คสาย และวัดต้านทาน เช็คสายไฟเพื่อดูว่าขาดหรือไม่ และวัดต้านทานเพื่อเช็คค่าความต้านทานที่ถูกต้องหรือไม่ ป้องกันการเกิดปัญหาไฟขัดข้องหรืออุปกรณ์เสียหายครับ
ซึ่งอุปกรณ์ที่เรานั้นเตรียมมาหรือท่านผู้ชมที่ต้องเตรียมเนี่ยนั่นก็คือหนึ่ง มัลติมิเตอร์ครับผม
สอง แผงต่อวงจรครับ
สาม ก็คืออันน้อยๆเนี่ยตัวต้านทานครับใช่นี่คือตัวต้านทาน
หรือรีซิสเตอร์ครับ
อันน้อยๆครับจำจำเอาไว้นะครับ
สี่ สายไฟครับ
โอเคครับถ้าเรามีอุปกรณ์ครบแล้วเราไปเริ่มเริ่มทำกันเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องใช้เครื่องมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปวัดนะครับผมเราต้องเช็คเครื่องมัลติมิเตอร์ก่อนว่ามาทำงานได้ไหมด้วยทำการที่เราต้องเอาสายสีแดงกับสายสีดำมาทาบกันก่อนแต่ก่อนที่จะทาบกันนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับให้เรานั้นปรับคำว่า off ให้เป็นตรงที่โอห์มตรงนี้ที่มันเป็นรูปเสียงหรือว่ารูปโอห์มตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะ กดเซตครับผม โอเคครับเราจะมาลองกันเลย ถ้ายังไม่ออกนะครับผมให้เรากดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันยังไม่ออกเรากดอีกรอบครับผมนี่ครับดังตีแล้วนะครับ โอเคครับถ้าดังเสียงดังชัดอย่างนี้นะครับแสดงว่ามาทำงานได้ครับหลังจากขั้นตอนแรกที่เราได้ทำไปแล้วซึ่งเราได้เช็คไปแล้วนะครับว่าสายดีนะครับผมนั่นแหละครับขั้นตอนที่สองของเราที่จะมาทำนั่นก็คือ เช็คสายไฟนั่นเองเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราจะมาดูกันนะครับผม เราจะเอาสีดำนะครับผม จิไปตรงปลายนะครับ เราจะเอาสีแดงจิไปตรงปลายอีกอันหนึ่งครับผม ถ้ามันเกิดเสียงอย่างนี้แสดงว่าสายดีครับ ไม่ขาด โอเคครับต่อไปอันสีขาวเนาะ อันสีขาว เสียงก็ ไม่มีครับ แสดงว่าถ้าเสียงไม่มีอย่างนี้ด้านในสายไฟอาจจะขาดหรือขึ้นสนิมครับผม
หลังจากที่เราเช็คสายเสร็จแล้ว สายนี้สามารถทำงานได้ เราจะนำไปต่อวงจรหรือ ครับ และสายนี้ อาจจะขาดหรือว่าขึ้นสนิม เราจะไม่นำไปต่อวงจรเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้วงจรเกิดความเสียหาย ได้ครับ ต่อไปเราจะมาวัดตัวต้านทานกันนะครับ โดยเราจะนำตัวต้านทาน มาใส่ลงแผงต่อวงจรนี้นะครับ เสียบเข้าไปลึกๆ แล้วเราจะทำการเซตกลับไปเป็นที่โอห์มเหมือนเดิมนะครับ ตามภาพ โดยเราจะนำเข็มทั้งสองด้านมาจิ้มตรงนี้ โดยตัวต้านทานจะไม่มีขั้วเราสามารถจิ้มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการวัดตัวต้านทาน ตัวแรก วัดแบบนี้นะครับ ได้ค่าความต้านทาน สิบจุด ศูนย์สี่ เค โอห์มนะครับ ตัวต่อไปตัวที่สอง วัด ได้ค่าความต้านทาน สามจุดสองห้า เค โอห์มนะครับ ตัวที่สาม วัดได้ค่าความต้านทาน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จุดแปดสี่ โอห์มนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างกันครับผม ผมสอนดีหรือเปล่ากับเพื่อนผม แต่ทุกคนน่าจะแปลกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำไมผมถึงมาอยู่คนเดียว เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาไม่สบายนั่นเองนะครับ
เอ็งอีกแล้วเหรอ
ซึ่งผมก็ต้องเป็นคนที่มาปิดคลิปคนเดียว ซึ่งก็คลิปเรานั้นมีประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนครับผมก็ผมขอตัวกราบลาทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ